อืม เพิ่นอุ้มเอาเลยตัวนี้
เด้อนี่มันแห้งเจ็บอยู่
อืมคอยย่อแล้วเนาะ แล้วบ่ค่อยกินข้าวเฮ้ยแต่ก็บ่แข็งแรง <laughs> ข้าวเพิ่นเพิ่นบ่อยากเพิ่นว่า
หาของได้
เพิ่นหามเอาเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะกะแวะมาเตาถ่านพี่น้องมื้อนี้ โดย แบบบรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม ว่าพายุมาฮอดวันที่ยี่สิบสามพี่น้องจักว่าฝนสิตกมาอีกแล้วบ่จักเนาะ ว้าท้องฟ้า โอ้ทางประบวนเพิ่นก็เก็บถ่านพี่น้องเพิ่นขวัดถ่านเนาะ ใครแต่ว่าฝนบ่ตกลงมา วานนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อพี่น้อง ตอนเช้าก็ฝนตกพอดี ไปเวียกนำอ้ายพี่น้องวานนี่ไปซื้ออ่ารถมอเตอร์ไซค์ให้น้องนางแล้วก็ อ่าจักรยานแหละเนาะอยู่เซโนพี่น้องอยู่เซโนเนาะก็ไกลห่างจากบ้านเฮานี่ก็ไปหลายเติบเนาะ หลายกิโลอยู่เนาะ โดย โอ้มื้อนี้แวะมาหาแม่เฒ่ากับอ้ายตุ่นเพิ่นพี่น้องโอ้ อ่าที่โตใบมะอื้อก็เขียวงามแฮง <laughs> แวะมาหาแม่เฒ่ามื้อนี้บ่ได้มาหาเพิ่นหลายมื้อเลยฝนตกพี่น้องหลังจากที่ว่าฝนตกอันลินๆนี่ก็น้ำเริ่มเต็มหนองแล้วเนาะสามสี่ไส้แล้วบาดนี้ น้ำอยู่เตาถ่านพี่น้องสามสี่หดถ่านเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นเผาถ่านอีหยังนี่มันก็ ลงมาตักเอาในนี่แหละ น้ำใส่เนาะพอได้ใส่ หน้าฝนน้ำขึ้นหลายๆเนาะ เป็ดก็ลงมาลอย น้องหลุมผูกามีอีกน้องหนึ่งเนาะมันขันป่ากันหน่อยเดียว พอได้อาบได้ใส่ อาบน้ำฝนเนาะซุมื้อนี้ก็ฝนตกอยู่ ไอ้ตุน อ่าสบายดีเด้อไอ้ตุนเด้อ <laughs> เอาสบายดีนะแม่เฒ่า
มาดี
โดย เออ พอดีมาหาเพิ่นพี่น้องมื้อนี้มาบัดนี้ผัดกองถ่านนี่แหละเนาะแม่เฒ่าเนาะ หากะเรียนมื้อใดนี่นะ
เล่นว่านนี่
วานนี้
อืม
อืมไวเนาะ
ได้
มื้อนี้ก็จนอันนั้นเลย
อืมอืม
ห้ามบ่ได้บ่ ย่อเลยบ่
อืม
<laughs> แพ้อยู่บ่ลองย่อเบิ่งดู
เนาะ
<laughs> คอยย่อเนาะ ยับได้ไหมเฒ่าไอ้ตู้ <laughs> ดูใช่ไหมเฒ่าแล้วแม่เฒ่าแห่งญาติดิ
เออให้ที่
นี่จักโหลดแล้วไม่นี่นะคือได้กล้องเลย
ไม่สามโลด
สามโหลดหนึ่ง อืม มีแต่ไม้เป็นเนาะ
ไม่เป็นก็ไม่ได้มันบ้านมันจะมันไม่ที่บอก
อืม
เอาลุ่มลุ่มที่
โดย ไม้เป็นกับไม้ตายพี่น้อง เออหามขึ้นซอยไม้เฒ่าหั้นแหล้วมันจังไว
เอามาชื่อ
<laughs> ไม้ใหญ่ๆนี่ไผยอซะ
ที่หน้า
เออไอ้นาเรายอเก่งเลยเนาะ
ไปได้ดิมาดูไหมได้ได้
ไปหาหน่อไม้เลย
อืม
เออ เที่ยวว่าออกอยู่หน่อไม้หลายเนาะไม้เฒ่าเนาะ เนี่ยนี่ยอขึ้นต้นน้อยๆในตุน ว่าตัวยอได้หั้นแหละยอเอาตัวบ่ได้กับป้าไว้ ตัวใดมันโดนใหญ่
โดน
มันใหม่เป็นเนาะแห้งนักเลย
เอาตัวนี้ เอามาชื่อให้มันชื่อกันนี้
อืม จะเป็นไม้ยังไม้ลำโมงไม่เถาไปตัดอยู่ใส่ไม้ลำโมงนี่
แต่คือหน้าตา
เออ สื่อแน่เนาะ ย่อใส่แถวนั้นแหละ ปากมันก็สุดอยู่ทางพุ่นเนาะ เป็นกระกอง
นี่ก็อันแค่มาเจ้าก็ดีแล้วมีเงิน
เออ
มีเงินจะเอา
รถแล้วถ้าได้เป็นขายเดี๋ยวนี้
เดือนห้า
เออรถแสนหาแล้ว
ให้ตกโดนแค่
อืมเลย
เริ่มไม่ทัน
อือหือย่อขึ้นเบิดเลยแต่ว่าแถวนี้นะ ย่อขึ้นแล้วเลยนี่
เอาให้เราได้โดนโดนนี่
อืม
เอามา
เลือกเอาตัวใดมันใหญ่หลายก็บ่เอาอย่าย่อบ่แพ้ <laughs> ว่าเพิ่นยิ้มไม่ตุนเนาะ <laughs> ได้บ่ย่อลองเบิ่ง
โดนนั่น โดนแถะผักนะ
หามเอาน่ะจากกันย่อขึ้นมายันย่อบ่ได้เออกิ่งไปไม่เฒ่ายับออกไม่เฒ่า <laughs>
นะ
อืมเฮ็ดไปนั่นแหละมันจังย่อได้ มันจังนั่นได้ ใครแต่ฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะ เฮาคิดว่าเจ้าไปตัดไม้เลยได้มื้อนี้
ไว้ที่ไปอยู่ได้นี่
บ่ เพราะว่าตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วบ่จ้ะพี่น้องใครในดอก
ได้ไหม
ฝนบ่ตก
ไว้ที่ไปอยู่
อืม
อยากโทษอีน่าอีน่าก็ไปหาโลมาอีอ่ะ
โดยหาหน่อไม้และช่วงนี้หน่อไม้ออกเนาะโอ้ยอดมังอื้อกับพี่น้องเริ่มสิได้กินแล้วได้นี่ ฟักทองเนาะ
ได้บ่เขาไปเอาคือหลุมก่อนโดนนึง ได้
ได้อยู่ติ
เอาลงที่
มาลงหลุมก็ได้ยันบ่ไหมเนาะขึ้นสูงหลาย
เออเออรู้มัน
บ่ได้ตัดเลยไม่แถวเนาะใส่เลย
ใช่เลย
<laughs>
เลยค่ะ
มีแต่ไม้เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเผา
ยังไม่ไม่มีไม่ดอก
ใหม่อยู่ดอก
มีไม่จริงนะ
ใส่ผดหลายๆเพิ่นว่าว่าอยากให้ใหม่ <laughs> อืม
เออลายเยอะ
แม่เฒ่านี่ย่อบ่ได้แล้วแม่เฒ่าซ้ำนี่
โยมได้เอาที่โดนมันไปนะ
<laughs>
เดี๋ยวมันเป็นไง
หามเอาโลด อืม
โดน ไปหาไม้น้อยฉันบอกได้ที่เล็กนึง
เออ ไม้น้อยบ่พอเนาะ
ไม้น้อยมันมีพ่อ
อืม เพิ่นอุ้มเอาเลยตัวนี้
เด้อไอ้นี่มันแห้งเจ็บอยู่
อืม คอยย่อแล้วเนาะ แล้วบ่ค่อยกินข้าวเฮ้ยก็บ่แข็งแรง <laughs> ข้าวเพิ่นเพิ่นบ่อยากเพิ่นว่า
ไป
บ่ค่อยกินเพิ่นบ่มีแรงย่อไม้แล้วบัดนี้
รู้ไปอีกหน่อยนั้น อะไรเลยแบบนี้
เออขี้เลื่อยก็น้อยเดียวเนาะแม่เฒ่าเนาะป้ามื้อนี้คือลมแท้นี่ ลมแฮงๆ <laughs> ไอ้ตุ่นสิปลิวไปนำลมแหละ <laughs> ลมพัดพี่น้องเอ้ย เออตัวใดมันน้อยๆเดี๋ยวเจ้าก็ย่อไปแล้วแบบนี้แฮงย่อง่าย
เอาอันนี้
ใส่หม้องใดมันบ่บ่พอ ไม้ใหญ่ๆบัดนี้เจ้าใส่บ่ได้เบิดบ่เต่าหนึ่ง
ตัวเชื่อได้นั่นแหละ
เออ
ไป
มาบัดนี้เนี่ยได้เต้าหนึ่งอีกแล้วพี่น้องช่วงหลังๆน่ะขวัดเบิดเนาะแม่เฒ่าเนาะ มาบ่ได้ก็ขวัดเบิดตลอด
เอาลำนี้ เอาลำยาว
อืม แม่เฒ่าเพิ่นย่อไปโดนนั่นเนาะ บางอันที่เพิ่นย่อได้เพิ่นก็ย่อเองเพราะว่า ตัวใดมันบ่ยาวหั้นนะ ยังบ่ทันมีไม้น้อยเนาะใช้แต่ไม้ใหญ่
ยัง ไม่น้อยนี่ก็อยู่ไปที่
หาตัดไม้น้อยมาตืม ทางนี้เพิ่นสิใช้แต่ไม้ใหญ่เนาะพี่น้องทางลุ่มนี่
โอ้ยไม่ใหญ่
แบบอันนี้เพิ่นซื้อเอาอันนี้เพิ่นบ่ได้ตัดเอง
ที่เอาไว้
ซื้อนำเขาเจ้า กินข้าวเช้าแล้วบ่เจ้านะ อืม
โอ้ยอย่าให้มัน มีได้เงินในบัตรเกณฑ์มันยาวขึ้น
เออเพิ่นมาเจ้าขายอันพื้น ถ่านยังบ่ทันขวัดเนาะ มาเจ้าให้ตอนนี้
ยาวตอนนี้ยาวขึ้น
<laughs> เด้อ
เงินมันได้ใช่เด้อวะ ฮะฮะ
หามเอาได้บ่
มัน
อุ้มเอาก็ได้ค่ะบ่ถ้าหามไม่เฒ่าพาหามนะพี่น้อง <laughs> เออย่อเลย อยากจับดีๆได้ไม่เฒ่าเอ้ยระวังมันหลุดเด้อ
แต่ถ้ามีเนี่ยหาของได้
เพิ่นหามเอาเนาะ อืมค่อยขึ้น ไม่เป็นเนาะมันคือว่าแล้วมันหนัก
นักเลยไม่เป็น
บ่คือไม้อันมันเหี่ยวแล้ว
ลมเดียว
ได้แล้วส่ำนั้นกะ
ใจ
ยับขึ้นมาหน่อยนึงค่ะวะ มันกายหัวละฐานหน่อยนึงเลย
ไม่ตายครับ
ได้แล้วติเนาะ
แล้วขึ้นมาอีกน้อยนึง
อยู่ขึ้นอีก มันรุดไปหลายเติบ เออตัดไว้ซ้อนเนาะ ไม้น้อยนี่ใส่หลายพี่น้องใส่หน่อยก็บ่ไหม้
ไม่ได้
ยาวหัวบ่จักอันนะ ยาวหัวบ่จักหั่นวะ <laughs> สิตัดเออสำนั้นแหละพอดี ยันว่ามันได้ซ้อน แม่เฒ่าเพิ่นจัดการเองแหละพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าจัดการเองเลยแม่เฒ่านี่ ไม้อันไข่แต่ไม้มันบ่เนื้อบ่บ่หนักปานใด
ไม้ไม้มันกระดาษค่ะ
เออเบาๆหนึ่งเป็นถ่านก็งามอยู่ ไข่แต่ผ้าขาวพี่น้องบ่ได้ใส่แห้งหลาย
เรื่องมา
อืม ถ้าผ้าบ่ขาวนี่เมื่อยให้ได้ตัดนะ ตัดสองบาทก็ขาดแล้วพี่น้องผ้านี่ขาดกันเลย <laughs> ตัดสองบาทก็ขาด
ไม้น้อย
<laughs> ก็สิตัดบ่ตัวนี้ เออมันอันนั้นเนาะ มันยาวโพดบ่ เพิ่นมีเลื่อย
ยาวกว่าทำนี้ก็ตัดดีค่าจ้ะ
อืมเพิ่นเพิ่นมีเลื่อยด้ามเดียวเลยดึงผู้เดียวเนาะ ตัดก็ขาดอยู่ดอก
ทำนี้การอยู่แล้ว
ไม้ยังเป็นอยู่เนาะ
ไม่เป็นไรดี
เออถึกเลยในหันเลย เหยียบบ่มึงสิเหยียบให้ อืม มันตีงอยู่เนาะ เลื่อยก็เข้าเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม เอา
เลื่อยดึงผู้เดียวพี่น้องคักเลยนี่
ให้ที่บนบนก็หึง
เออขอบบนคนให้
เออคน
ข่าวอยู่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นดึงแบบสบายพี่น้องดึงผู้เดียว <laughs> คอยตัดเมื่อยก็เซาเมื่อย ไอ้ตูนเพิ่นตัดไม่น้อย
นี่เธอนี่ไม่เท่าแล้วตัดกระเป๋าก่อน
บ่ มันเป็นเครือเนาะอันนั้นเนาะ
มันเป็นคือ
เครือน้อย
คือ
เวลาเป็นถ่านก็งามเลยเครือกะ
งามนี่คือไงนะ
แม่น
มันแข็งงามอันอ่อนๆนี่
อืม มาก็พอดีเจอแม่เฒ่าตัดไม้พี่น้องเพิ่นก็ เตรียมไปเอาไม้แล้วนี่เนาะ
เออกี่ปีไปเอา
เข้าไปตัดไม้น้อย หมองไปตัดก็ไกลไกลพี่น้องเอ้ย
โอ้
อยู่อันใกล้เติบเนาะ แบบย่างไปย่างมาจนค่ำ <laughs> เฮ็ดอะไร
ไปหามาก็พอแห้ง
ย่างและสามคนเนาะไอ้ตุ่นแม่เฒ่าไอ้แอนนา
โอ้โห น่าก็ย่างมาก็พอแห้ง
แม่น
ฮะไป
มีแต่ว่าเวลาเห็นเพิ่นไปเวลาเห็นเพิ่นย่างก็มีแต่ขี่รถพี่น้องพาเพิ่นขึ้น <laughs> เฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออ
มันไกล หม้องไปตัดก็อยู่ทางป่าทางดงพู้นแหละ
ไปเฮ็ดได้บ่มึง
ว่าสิไปอยู่ได
ฮะ
เอามาแวะหาเจ้าก่อนไปหั้นแหละ
นี่นะไปเฮ็ดได้
แม่น
ที่เอ็กเขาได้มีเห็นมากเลย
แม่เออปลาทองเราไปดำนาปลาทองนะ
ไปแล้วเหรอ
อันไปสามมื้อนี่เลยเด้
ทำมื้อนี้บ่
มื้อวานนี่บ่ได้ไปมื้อก่อนน่ะไปสองมื้อแล้วก็คือว่าได้ยินว่ามื้อนี้ก็ไปหั้นนะ
มื้อนี้ก็ไปบ่มื้อ
แม่น
ยังทันได้แล้วนะ
ยัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ เรียนจะยืดไปดำเลย ทันได้แล้ว
พอได้อันนั้นอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเอาแบบบ่หลายหั้นนะ ก้าเพิ่นบ่อยากหลาย เพิ่นบ่ได้จ้างคนลกเพิ่นลกเองเพิ่นเด้
ลูกเองที่ไหน
แม่นมันก็เลยช้าหั้นนะ เตาหนึ่งก็เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะตัดไม้ <laughs> เพื่อสิได้นะแม่เฒ่า
โอ้ ย โอ้ยจะไม่พูดที่ได้จะพูดที่เป็นท่าน
อืม เพื่อสิเป็นถ่าน
ไม่ง่าย
เพื่อสิได้ค้าอีกบ่แม่นเรื่องง่ายๆดอก
ๆมาเลยเด้อทุก
อืมเมื่อยแล้วก็ให้หลาน
มาเลยเด้อ
เนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยจังใดก็มีแต่ว่าสิไปแล้วบัดนี้เนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็ตัดไม้แล้วเพิ่นก็สิเข้าป่าแล้วบัดนี้เนาะ
เออจะมาดีเข้าป่า
เพิ่นสิตัดไม้น้อยเนาะ
อืมจะไม่น้อย
อืม เอาสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดยผู้คนตูนเพิ่นก็ตัดไม้อยู่พี่น้องเอ้ย
รักรักจะคือน้อยจะคือ
<laughs> ไหนตัด ตัดห้องดีๆเด้อเนาะอย่ามันมันถือขาปะบนเพิ่นก็ขวัดถ่านพี่น้องพู้หน้าฝนเนาะไผอยู่ใกล้ก็มาซื้อได้เด้อเป๋าละห้าสิบพัน <laughs> เป๋าละห้าสิบพันห้าสิบพันมาพี่น้องเอ้ยขายดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้โอ้มันเก็บถ่าน
ดีอยู่
โอ้สบายดีเด้อปะบนเด้อ
สบายดี
โอ้เพิ่นอัน
มืดผ้ามืดทนคอยขวัด
แม่น
เทละหน่อย
อ๋อควันอยู่ตวดๆพี่น้องพู้
ยังบ่ชุดแต่
ย่างเลยเนาะนี่
มันฝนตกคุมือ
แม่นแล้วจักได้จักเป่าแล้วขวัดนี่นะ
ก็ได้ติดปลายเป่า
อืม
มันนั่นเต้าน้อยเด้เต้าผู้ใหญ่
แม่นเลย
พื้นหกโหลด
เออเพิ่นเก็บถ่านพี่น้องเอ้ยพวกพื้นกะกำลังเริ่มมา
ที่ได้เท่าไหร่ เลิกมาเลย
<laughs> กำลังเริ่ม
เลิกมา
ฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
มือทั้งเว้นทั้งคืนผลก็ได้
อืม พอดีแบบจูดถ่านซะมันเลยแบบนานใหม่หน่อยนึง
แล้วก็นานใหม่
อันนี้สิเป็นสนที่บ่ใหม่พี่น้องช่วงนี้ราคาเท่าไรถ่านสิบ
สี่สิบ
สี่สิบคือเก่าเออเปาละสี่สิบพันกีบพี่น้องเอ้ยถ่านเพิ่นกะ
เก้า มาซื้อซอยเนี่ยเด้อ เอฟ ซีก็ได้
แม่น ซื้อถ่านซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ซื้อไปใช้ก็ได้เนาะ
ซื้อไปใช้ก็ได้
เปาละสี่สิบพันกีบเป็นเงินเป็นเงินบาทเท่าไรปะบนโอ้
เก้าละสี่ จักแล้วบ่ฮู้ได้
อันนู้น อันสี่สิบบาทบ่หรือว่าแปดสิบบ่
ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ประมาณนั้น
ประมาณนั่นแหละเนาะประมาณสี่สิบบ่
โอ้ย
เพิ่นก็กวาดถ่านแต่ละมื้อพี่น้องพวกเก็บใส่กระเป๋าแบบนี้ล่ะ
ละหน่อยมือละ
แม่นเทื่อละน้อย
ว่านนี่ก็พุดข้าวนี่ก็ขวาดก็เจ็ดศอก
อืมฝนมันตกดุช่วงนี้จูดถ่านก็ระวังแหน่ย้านน้ำท่วมถ่าน
ตาเปียกอยู่ได้ละกะ
อืม
พื้นมันหักตากยังบ่ได้หายนะก็ลาย
เออต้องตากไว้ก่อนเนาะ
หากแม่นหายเบิดก็สิประมาณเช้าเลยแหละหากแต่ว่าบ่ทันได้หายนะมันเปียก
อืม ฝนห่ำ
ตากไว้พื้นอยู่กล้องกลางเฮือน
แม่นมื้อนั้นก็เห็นเพิ่นมาซื้อนำพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นจะยังบ่ได้ขวัดเนาะ
ยัง
ยังบ่ทันมีเป็นหยังนอน
นิ่ม
น่ะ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 บ่เฮ็ดของเอื้อยเด้อ
อานนท์
นิ่มส้มตา
ไปลินไปไปลินไปบ่บ่เฮ็ดของเอื้อยนะ
เพิ่นมาเลาะลิ้นมื้อนี้เพิ่นออกมาพี่พี่น้อง
มันน้
แม่เพิ่นไปตลาด
<laughs> แม่น
ก็ได้
อานนท์เอ้ย
ไปตลาดกับปะนาง
เย็น
เออทางนี้มันยากยากได้สอดทางดำอยู่แต่มันยาก
ไว้ได้เด้อ
มีแต่คุ้ม <laughs> ไปเฉย
ไป
แจ็คเพิ่นถามทาง
เก็บค่ะ
อืม ไปก็ถามหาประบนพี่น้องเพิ่นก็อยู่เตาถ่านเนาะเพิ่นจูดถ่านคือเก่า
ไปทาน เมื่ออยู่เฮือนใหม่กับเมื่อแต่วัดทิน
แม่น เพิ่นก็เมื่อนอนอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่เนาะ
แม่
จูดถ่านนี่ยังต้องได้เผาถ่าน
แต่เมื่อนอนพุ่น
อืม ก็ อยู่แบบนี้ล่ะพอได้จูดถ่าน
แจ้งมาแล้วกลับมาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่ที่
อืม
Let's go.
เรียบร้อยพี่น้องเตาหนึ่งกะ
Let's go.
ใหม่
Ready.
<coughs>
Let's bye bye.
เป็นเก็บถ่านเนาะ โดยพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะโห ย่างไปเบิ่งปะบนเพิ่นอันเก็บถ่านเนาะทีนี้เป็นขวัดถ่าน ฝนก็อยากตกลงมาแหละพี่น้องเลยโหฟ้าติโต <laughs> ควันอยู่ตวดตวดเนาะ เพิ่นขวัดถ่านหนาฝนช่วงนี้ก็ต้องขวัดหน่อยหนึ่งเพราะว่าขวัดหลายแล้วก็ มันเก็บบ่ทันเนาะ เฮาก็สิไปอันเวียกก่อนหน้อยหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าผู้วงเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นน่ะ ไปรับจ้างดำนาเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าวานนี้หั้นนะบ่ฮู้ว่าได้ไปหรือบ่ พอดีสิพาผู้วงเพิ่นไปเฮ็ดอันเกี่ยวกับบัตรตู้ เอ ที เอ็ม นี่แหละพี่น้องมันมันมีปัญหาเนาะ เพราะว่าเงินเดือนเพิ่นน่ะอาจจะได้แล้วเพราะว่าช่วงหลังๆมันบ่ได้หั้นนะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะ แล้วเพิ่นเฮ็ดคลิปลงแล้วก็อาจจะได้แล้วบัดนี้ไปกดแล้วบ่ได้เนาะเป็นนำบัตรหั้นแหละจักบัตรเพิ่นเป็นหยัง ก็เลยว่าสิพาเพิ่นเข้าไปธนาคารน่ะนะเพิ่นก็บ่มีหมู่ไปพี่น้องเฮาก็สิพาเพิ่นไปเนาะ วานนี้ก็ไปแหละธนาคารปิดเพราะว่าค่ำแหละหั้นนะเนาะเพิ่นเปิดแต่ประมาณ สองสาม โมงเพิ่นก็ปิดแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่ง อ่าพอได้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด บัตรมันอาจจะเป็นนำแบบเฮาเฮ็ดผิดอิหยังสักอย่างนี่แหละบางทีเฮากดรหัสอิหยังผิดมันก็อาจจะเป็นได้เนาะ ก็เลยว่าเออพาเพิ่นไปก่อน <laughs> บ่มีหมู่เพิ่นก็บ่กล้าไปได้พี่น้องไปผู้เดียวเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าแวะมาหาแม่เฒ่าก่อนก็เลยว่าสิไปหาผู้วงถ้าเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นบ่อยู่ก็มื้อหน้าย้านว่าไปส่งแม่อยู่บ่อนเพิ่น ดำนาหั้นนะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตรีและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี